จะไม่ใช่ อะไรกุลาไมตรีใช่ไหม
ครับเราก็มาถึงเกาะพะงันแล้วนะครับประมาณสามสิบนาที ก็กำลังจะเดิน ลงเรือ ไม่ได้ดูเสียไปเยอะ เรือลำนี้ก็จะไป เกาะเต่าต่อนะครับ ซึ่งค่าโดยสารก็ จากเกาะสมุยมาเกาะพะงันก็ คนละสามร้อยบาทครับ นี่ครับงานพระจันทร์หลากสีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ